สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็มาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ มื้อนี้ก็ได้นำแนวทางหวยฮานอยครับประจำวันที่ 10 กันยายน 2566 ครับมาให้พี่ให้น้อง FC ได้เป็นแนวทางกันครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับเป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนามบ่สนับสนุนในเรื่องการพนัน ทุกชนิดครับ เมื่อวานนี้มาเจาะ เขาเจาะ VIP นะครับ เขา31ครับเขาตัวเน้นครับให้8กับ3ครับ8ก็มาแค่วิ่งรูดครับ น้อยพิเศษครับ31เขา VIP นะครับ ให้เน้น1331ครับ เขาตัวเจาะอยู่ครับก็ใครแน่อยู่ครับ ก็มาตามกันต่อครับเลขเด่นมือนี้ครับ เลขเด่นมือนี้75283ครับ2ตัวครับ2ตัวเป็น7กับ5ครับ วิ่งรูด2ตัวเป็น7กับ5ถ้าตัวเดียวเป็น7ครับ ตัวเดียวเป็น7ครับชุด2ตัวเจาะครับ75 72 78 73 52 58 53 54ครับ แนวทาง3ตัวครับชุด3ตัว275 578 832 738 538ครับ ชุดเน้นครับชุดเน้นครับ เน้นที่275ครับ27 25 75ครับ เน้นที่275ครับ27 25 75ครับแนวทางก็มีเข้ามีหลุดเนาะครับเบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณเด้อครับ ใส่เป็นแนวทางไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆ หรือว่ามีเลขมักเลขชอบเลขฝันดี เลขที่ได้มาตรงกันครับของอาจารย์ก็จัดครับ ถ้าบ่ตรงหรือว่าบ่ชอบบ่มักจั่งใดก็สามารถกดเลื่อนผ่านไปได้เลยเด้อครับ ขอบคุณสำหรับ คอมเมนต์ดีๆคอมเมนต์เข้ามาทักมาทายมาสวัสดีกันครับ ก็ขอบคุณหลายๆครับ สำหรับมื้อนี้ผู้ใดเข้ามาชมมาเบิ่งก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆเด้อครับร่ำๆรวยๆกันทุกคน ครับเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง สุดท้ายก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆกันทุกคนครับ สวัสดีครับ